ครับผมพี่น้องครับประกวดควายแคระครับผมควายแคระครับ
เบอร์สองครับองุ่นครับ มาแล้ว ข้อควายภูผาควายน้อยจากร้อยเอ็ดครับ เบอร์สามครับน้องขนุนมาแล้ว ข้อควายภูผาควายน้อย นะฮะจากร้อยเอ็ดครับเบอร์สี่ฮะโมเมครับ โมเมครับ อันฟาร์มควายแคระเจียงไฮ้ครับเจียงไฮ้
โอ้โหมาจากเชียงราย
เบอร์ห้าครับ น้องจันดาครับ ใช่ไหมฮะจันดานะลูกน้องจันดาโคราชาเก้าสิบห้าฟาร์มจากอุดรธานีครับ เบอร์หกครับข้าวผัดครับ สวัสดีครับข้าวผัดอยู่ไหนครับข้าวผัด
ผัด ชูมือหน่อยครับ
น้องข้าวผัดมาแล้วนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
บ้านควายแคระครับจากมหาสารคามเบอร์เจ็ดครับน้องข้าวหอมครับ น้องข้าวหอมมาแล้วครับ เมตตาฟาร์มกาฬสินธุ์ครับเบอร์เจ็ดครับ อ่าเบอร์เบอร์แปดฮะตะเภาทองครับ มาแล้วนะฮะ
อันนี้ไม่ได้ลงใช่ไหม
ฟาร์ม
ไม่
สุกกระบือไทยจากสระแก้ว
ควายตัวเดียวที่ เขาขอไม่ให้ลงเลยครับ
เบอร์เก้าโซดาครับ
แต่น้องก็ถ่ายอยู่สิบหกรายการครับ
เอามาโชว์ครับ
กุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลตัวเอ็มเลยนะฮะ
ให้ให้น้องๆได้เกิดมาครับ
ยูเคดังจากชัยภูมิ นะฮะ เบอร์สิบครับ มันม่วงครับมันม่วงครับ กุ้งนางฟาร์มควายงาม เมืองพญาแลชัยภูมิคือเก่าครับ
ไปได้นะครับไปได้ครับ
เบอร์สิบเอ็ดครับข้าวปลาย น้องข้าวปลายครับอยู่ไหนฮะ มาแล้วครับข้าวปลายบิ๊กไอฟาร์มนะครับจากพิษณุโลกเบอร์สิบสองจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ มาอยู่ครับจิ๊บจิ๊บ มาหรือยังครับเบอร์สิบสองครับ จิ๊บจิ๊บ ยังไม่มานะฮะเบอร์สิบสามครับลำปะทาว มาแล้วนะฮะจากนับดาวฟาร์ม
ตัวนี้ย่อส่วนนะครับผม mini size ย่อส่วน
กาฬสินธุ์ ตอนนี้ขออนุญาตโทรหาเบอร์สิบสองก่อนน้องจิ๊บจิ๊บ ที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้านี้น้องข้าวตัง
น้องข้าวตังค่ะ
ลูกชายของโฮเซ่สุไลมานขอซื้อแล้วยี่สิบล้าน
ไม่ขาย
ไม่ขายกำลังตึงราคากันอยู่แต่เชื่อเหอะ ร้อยล้านไป ข้าวตังมันอยู่ตรงนั้นเลยเอามาโชว์ฮะไม่ได้มาแข่ง
ได้ยินมาว่าน้องข้าวตังทำที่ทำทางให้พ่อแม่เป็นร้อยไร่เลย
เป็นร้อยไร่แล้ว
ค่ะ
ขอรู้ว่าบุญบารมีเสริมกัน
ค่ะ น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะที่อยู่ในสนาม
เพิ่งนินทาได้สองนาทีมาแล้วบ่าวโทนนี่ เอฟ ซี ตัวจริง นี่
ไปไป
อาจารย์มหาลัยเกษตรศาสตร์
ศึกษาไปศึกษาเรื่องควายจากตรงนี้เลยค่ะ
เหมือนย่อส่วนอะไรไม่รู้ครับ <laughs> เหมือนย่อส่วนลงมากครับพี่น้องครับ
ตอนนี้กำลังรอน้องจิ๊บจิ๊บอยู่นะคะ
มาครับกำลัง
ค่ะมีทั้งหมดกี่ตัวคะอาจารย์ที่เข้าประกวดรุ่น
สิบสามตัว
สิบสามตัวนะคะ อาจารย์มีน้องตัวเล็กๆจูงควายเข้ามาด้วย
เอาครับผม
อันนั้นเบอร์อะไรคะอาจารย์ น้องเสื้อแดง
อันนั้นเบอร์อะไรนะครับ กาฬสินธุ์ฮะ
ขอไข่อยู่ในเล้า
ครับตัวนี้ประกวด
คอขวดของเรา
ควายแคระ และเพศเมียครับ
คอควายเข้าเมือง คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี
เดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่
ชอชิงตีดัง
ทางนั้นไปแล้วครับ
ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ไล่ตี ชอปเชอคู่กัน ชอผู้หญิงโสภาชอศาลาโสภณ
โอ้น่ารักมาก
ชอประตักหัวไห
เหมือนเหมือนยีราฟย่อส่วนเลย
ทอฐานต้องระวัง ทอนำโทหน้าขาว ทอผู้เท่าพึงท่อง นอนเณรไม่งอ
ครับ
นอเด็กต้องนิมนต์
เป็นอีก บรรยากาศบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้องครับเป็น
ตอเต่าหลังตรง ทอถุงแบกของทอทหารอดทน
การประกวดควายแคระ
ทอธงสังลม
นะครับควายแคระนี่จะมีสองสีครับมีทั้งเผือกแล้วก็ควายแคระดำได้นะครับ
นอหนูสดใส รอเรือเงียบขรึม
นะครับ
ปอปลาเก้าคำ
เหมือนการย่อส่วนตัวนี้จะเป็นประเภทเพศเมียครับ
ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทองทา
เพศเมียเดินวนครับดูไปดูว่าเหมือนเหมือนแพะอ่ะ
คอควายวางตั้งคอคนสะอาดตาก็สำเภากลางใบ
ใช่ไหมครับแพะผสมกับหมูไหม <laughs> อันนี้ลูกเพื่อนนะครับนี่ลูกเพื่อนก็มาด้วยนะครับมาอยู่กับแม่
มอม้าคึกคักรอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนวงยาวศอศาลาเงียบเหงา
ครับ
สอฤๅษีหนวดยาว
ครับกับซอหยวนคนสวยครับผมครับ
สอเสือใบคะแนน
พี่กุ้งนางครับนำหนาแล้วครับ
หอหีบห่อผ้ารอจุฬาพผนวก
เอาละได้รางวัลแล้วเนี่ย
ออ่างง
เออ
โอ้โหคุณลุงแมนให้แล้ว
ยาว เมตตาโต
ลุงต๋องกำลังคิดหนักว่าจะหาตังค์ที่ไหนให้โอ้ต้องขอบคุณแค่มองหน้านี่เสี่ยแมนก็รู้ใจเลย
ครับ นี่น้องนันครับผม
ถึง
เอาต่อลูก
ไปเลยครับผมโอ้
ตาโตแล้วค่ะ
ทำไมขี่ยังมองนี่เนาะลูก
ยังยังเอาให้จบตาโตแล้วครบแล้วสิ
ตาโตแล้วอาจา
อ่า
รย์ค่ะ
อ่าอ่าโน่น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  ไปไปรับจากลุงแมนข้างในเลยเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกับคุณลุงหล่อๆ
อ่าโอเคค่ะ
อ่า เชิญท่านอธิการครับบนเวทีครับสวัสดีครับท่านครับ ไปถ่ายรูปข้างหน้าเลยครับกับคุณลุงแมนใจดีครับ
ค่ะ
นี่มาจากเชียงรายครับ
อ่านี่คือคุณพ่อของสุดหล่อเมื่อวานน้อง ชื่ออะไรนะหลังอะไรนะ
เอามาทางนี้ลูกอย่าเพิ่งไป เชิญค่ะคุณหมอโก
ครับเดี๋ยวรอลุ้นนะครับผม
ครับผม
ควายแคระเพศเมียครับผม นะฮะค่าสีได้เลยครับว่าสีเป็น
ก็สวัสดีพี่น้องชาวควายนะครับ สวัสดีวันที่
เป็น
สามสิบ
เผือกหรือเป็นดำครับได้หมดเลยครับผม
มิถุนายนนะครับ
จิ๊บจิ๊บมาทีหลังได้ไปต่อนะฮะจิ๊บ่จิ๊บ
เข้ารอบครับผม นี ครับหมายเลขสิบสองครับเข้ารอบครับผมน้องจุ๊บจิ๊บ
ตัวที่สองที่เข้ารอบครับ
ครับ
หมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งข้าวทิพย์ครับดีใจด้วยครับ
ด้านหน้าครับ
ตัวที่สามที่เข้ารอบครับ หมายเลข หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าน้องโซดาครับไปต่อครับ
หมูหยองมายังนี่ลูก ฮะ
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองน้ององุ่นไปต่อนะครับ
หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดยินดีด้วยครับตะเภาทองครับจากสระแก้วครับ
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ไปต่อน้องโมเมครับอันฟาร์มควายแคระเจียงไฮ้ครับไปต่อครับ
เหลือสองหมายเลขครับ หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดยินดีด้วยครับน้องข้าวหอมเมตตาฟาร์มกาฬสินธุ์ครับ
และตัวสุดท้ายครับ หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกครับน้องข้าวผัดบ้านควายแคระจากมหาสารคามครับขอแสดงความดีใจกับเจ้าของควายแคระทุกท่าน
เอาเจ้าคนจูงไปใส่แล้ว
เผลอๆควายแคระอาจจะสร้างสถิติใหม่ในการซื้อขายแพงที่สุดก็ได้เผลอๆควายแคระอาจจะเป็นควายประเภทเดียวที่ส่งไปต่างประเทศขึ้นเครื่องบินราคาตัวละหลายล้านก็ได้
ให้พ่อจูงแล้วอะ
ครับ
เอาละฮะตอนนี้ทำให้คนเลี้ยงควายไม่ว่าควายยักษ์ควายงามควายแคระเริ่มสับสนแล้วสิเสียยงจากร้อยเอ็ดเอาบอกทั้งควายงามก็มีควายแคระก็เอาควายยักษ์ก็เอาแล้วตอนนี้
ไม่รู้ว่ามาอย่างแต่เห็นขับรถเข้ามาแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ
มาแล้วครับณนงค์
เน็ตไอดอลดาว TikTok นะครับเนี่ย
ณนงค์เชิญบนเวทีเลยครับ
นี่ครับ ใส่ชุดนักเรียนวิ่งวุ่นใน TikTok อันนี้นะมีแมนเลยครับ ขึ้นมาทางแก๊งอันนี้น้องตะเภาทองนะครับผม
วันนี้ก็มียูทูบเบอร์ ควายหลายท่านนะครับมา
ขอให้ควายแคระทุกตัวในตอนนี้จงโชคดีแล้วก็มีชัยเอชาเอชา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 หน่อยแม่ขอบคุณครับ
ลอยเข้ารอบห้าตัวครับนะครับ
เอาละห้าตัว
หมายเลขแรกที่เข้ารอบครับเมื่อวานลำโพงแตกครับตอนนี้เสียงแตกแล้วครับพี่น้องตั้งใจฟังให้ดี
สุดท้าย ครับ
หมายเลขแรกคือหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งข้าวทิพย์นะฮะจากตอราฟาร์มนะครับพ่อชื่อข้าวเหนียวนะครับแม่ชื่อเจนนะฮะของคุณเดี่ยวนะครับ
หมายเลขต่อไปที่เข้ารอบครับหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่น้องโมเมนะครับจากอ้นฟาร์มควายแคระนะครับมาจากเชียงรายนะครับ
ตามด้วยหมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดตะเภาทองนะครับจากฟาร์มสุขกระบือไทยนะครับมาจากสระแก้วนะครับ
เหลือสองเบอร์ครับที่ไปต่อครับหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดน้องข้าวหอมนะครับจากเมตตาฟาร์มนะครับกาฬสินธุ์นะฮะ
เอ๊ะครบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ฮะยังเบอร์หนึ่งสองเข้ารอบห้าตัวใช่ไหม
ห้าตัวฮะ
อันนี้ได้ได้สี่แล้วนะนะหนึ่งสองสามสี่อะไรกัน
และสุดท้ายคือหมายเลขหมายเลขเจ็ดมาประกาศยังฮะ
หมายเลขเจ็ดประกาศแล้วครับน้องข้าวหอมหมายเลขแปดตะเภาท
หมายเลขแปดครับ หมายเลขหนึ่งฮะ
หมายเลขหนึ่งเข้าทิพย์
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่โมเม
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกเข้าผัดนะครับ
นี่คือห้าตัวหนึ่งสี่หกเจ็ดแปดครับยังอยู่ฮะ ที่เหลือขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือด้วยครับเป็นการขอบคุณครับ
บางคนถึงกับพ่อแม่ให้ซื้อควายให้เลยนะ
ห้าตัวสุดท้ายครับผมควายแคระเพศ เมียครับ อยู่สนามประกวดควายครั้งที่แปด
เขามีเสน่ห์ในตัวของเขานะครับสำหรับควายแคระ
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ
เขามีเสน่ห์ในตัวของเขาเองนะฮะ
นะครับ
ครับผม
ในช่วงรอกรรมการตัดสินเดี๋ยวผมมีซุปเปอร์เน็ตไอดอลคนหนึ่ง ซึ่งโพสต์แต่ละครั้งเนี่ยคนติดตามเป็นหมื่น
ครับ คนติดตามเป็นหมื่นโอ้
อ่าแต่บนหน้าเวทีไม่เคยเลยผมก็เลยขอร้องแทบจะกราบน้องมาแล้วว่าปรากฏตัวที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครั้งแรกหน่อยอาเชิญฮะน้องเบียร์ครับ
อยาก เชิญครับอยากเห็นหน้าครับอยากเห็นหน้าครับเชิญครับ
นะนะถือนะฮะ น้องเบียร์ครับเสียง พญาราชสีห์อยู่ไหนน้อหมอโก้นะ
บอกโก้ฮะไปไหนนะครับ
เอาละฮะตอนนี้เอาเสียงแมวไปก่อน
ได้เลยฮะ
รางวัลควายแคระเพศเมียในมหกรรมประกวดควายงามควายยักษ์ควายแคระมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครั้งที่สองวันนี้ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับน้องข้าวหอมนะครับน้องข้าวหอมนะครับจากเมตตาฟาร์มนะของน้องนันกับเจนางนะครับ
รางวัลลำดับที่สี่ ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกน้องข้าวผัดนะครับข้าวผัดนะครับจากบ้านควายแคะนะครับของหมอสราวุธนะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง หรือรางวัลที่สามได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่โมเมนะครับจากอ่านฟาร์มควายแคระนะครับ เอาละครับตอนนี้เดิน
ดึงสองตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย เอ๊ะดึง
สองตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวไหนจะได้ อันดับหนึ่งในวันนี้สำหรับควายแคระเพศเมีย
เอาละฮะ จะขออนุญาต ดูน้ำเสียงพี่น้องก่อนว่า เอฟ ซี ใครเยอะกว่ากัน ดูด้วยความน่ารักความละมุนละไมตะมุตะมิ ใช่ไหม
ครับใช่ฮะตะมุตะมินะฮะภาษาวัยรุ่นนะฮะ
ตะมุตะมิเนาะอ่า พี่น้องครับ เบอร์หนึ่งมาจากไหนครับ
เบอร์หนึ่งข้าวทิพย์ฮะจากโตโตนัทฟาร์มนะครับมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
จากกำแพงเพชรนะครับน้องข้าวทิพย์เบอร์แปดครับ
เบอร์แปดตะเภาทองจากฟาร์มสุขกระบือไทยมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ
ไม่ใช่อีสานทั้งสองจังหวัดเลย
นะผม
กำแพงเพชรกับสระแก้ว
ถูกต้องครับ
นะครับพี่น้องครับ กำแพงเพชรเป็นควายเผือก สระแก้วเป็นควายดำใครคิดว่าน่ารักที่สุดวันนี้ ตะมุตะมิที่สุด ในควายแคระเพศเมีย ได้แก่ควายหมายเลขหนึ่งขอเสียงปรบมือเลยครับ ใครคิดว่า น่ารักที่สุดควรจะเป็นควายดำหมายเลขแปดตะเภาทองครับ จากสระแก้ว
เอาเลยครับ
มองมาแล้วครับ และ รางวัลชนะเลิศ ควายแคระเพศเมีย มหกรรม ประกวดควายงามควายยักษ์ควายแคระมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้แก่ควายมาจากจังหวัด
จังหวัดไหนดีส่งเสียงหน่อย เออ
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรนะครับคือน้องข้าวทิพย์จากรัตนฟาร์ม พ่อข้าวเหนียวแม่เจนนะครับของคุณเดี่ยวนะครับผม ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของควายและควายทุกตัวในรอบนี้
เรียนเชิญในเวทีครับให้ความรู้ตะมุตะมิน่ารักน่าชังน่าอุ้ม เชิญครับ